สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรสวรรค์จันทร์สุข ชื่อเล่นชื่อมิ้ง สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ และวิทยาการคำนวณ ที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา แผนกประถมศึกษา ทำไมถึงอยากเป็นครู เพราะอยากให้เด็กๆ มีความรู้ความเข้าใจและสามารถเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมได้ค่ะ คุณลักษณะของคุณครูในดวงใจของฉันคือ จะต้องมีจิตใจร่าเริง แจ่มใส สามารถเป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนได้ มีความยุติธรรม แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ตรงต่อเวลา มีความซื่อสัตย์สุจริต และดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะ สุดท้ายคืออุดมคติความเป็นครูนะคะ คือ การได้เป็นคุณครูที่ดีและสามารถพึ่งพาได้ให้กับเด็กๆนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ